มาที่อยู่ในโซเชียลนะครับพอเจอตัวจริง
สวัสดีครับ ช่อง ดี ไอ วาย Channel อ่า <laughs> รีวิวถนนครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่บนยอดเขาขาดนะ เขาขาดอุตรดิตถ์ไปพิษณุโลกครับ จะมีอยู่ช่วงหนึ่งครับประมาณหนึ่งกิโลสองกิโลครับ ขึ้นเขาแบบนี้ฮะ เขาขาดก็เรียกว่าเขาขาดนะอุทยานภูเขาป่าไม้ลำเมาไพรเต็มไปหมดเลยครับ <laughs> นะครับ นี่ฮะขึ้นเขาลงเขา นี่มีอยู่ช่วงเดียวครับ ช่วงเดียวช่วงสั้นๆนะนี่มายอดบนเขาขาดนะครับ อาจจะครึมๆนิดๆเพราะว่าห้าหกโมงแล้วอะแต่ว่าเอามาฝากเพื่อนๆครับ ช่วงสั้นๆนี่ลงจากเขาขาดแล้วครับ บรรยากาศให้เลยฮะบรรยากาศยามเย็นพระอาทิตย์ทอแสงแยงตาไม่มีเพราะว่าพระอาทิตย์อยู่กลางขวาด้านรถกลางขวารถอีกเจ็ดสิบสี่กิโลฮะพิษณุโลกครับ วัดราชคีรีวงศ์เลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ ตรงนี้ก็อำเภอพิชัยเลี้ยวขวาตรงนี้ไฟแดงครับไปอำเภอพิชัยเลี้ยวเลี้ยวซ้ายก็อำเภอชาติการนะตรงไปก็พิษณุโลกครับ